เงินที่ดีมันหน้าตาเป็นยังไงตั้งแต่เรามาตั้งแต่เปลือกหอยยันถึงทองยันทุกวันนี้เรามี currency ใหม่ๆ การวิวัฒนาการของเรื่องนี้มันน่าจะมีสิ่งที่จริงอยู่ข้างล่างเป็น fundamental truth การฟอร์มของเงินและการฟอร์มของเงินที่ดีเนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไงครับ
จริงๆมันมีสิ่งที่เรียกว่าเป็นการแข่งขันของเงินเกิดขึ้นตลอดเวลานะถ้าเราศึกษาประวัติศาสตร์ของพัฒนาการของเงินเนี่ยเราจะเห็นว่าในทุกสังคมมันจะมีเงินบางครั้งมันจะมีเงินประเภทใหม่เกิดขึ้น
อืม อืม
แล้วมันก็จะเกิดการแข่งขันระหว่างตัวกลางทางการเงินว่าอะไรจะถูกใช้เป็นเงิน
อืม
นะฮะสิ่งที่มักจะเป็นมาตรวัดได้ดีว่าสิ่งนี้จะเป็นเงินได้ดีหรือเปล่าเนี่ยคือสิ่งที่เราเรียกว่า
อืม
stock to flow ซึ่ง stock to flow เนี่ยมันเป็นเหมือนเป็นดัชนีตัวหนึ่งซึ่ง มันตอบโจทย์หลายอย่างเหมือนกัน stock to flow หมายถึงปริมาณอัตราการผลิตเงินนั้น ในช่วงเวลาหนึ่งนะฮะเทียบกับปริมาณเงินที่มีอยู่เดิมในระบบเศรษฐกิจ
อืม
สองตัวนะไม่ใช่แค่อัตราการผลิตเฉยๆแต่ต้องเทียบกับปริมาณที่มีอยู่เดิมในระบบเศรษฐกิจด้วยนะฮะ
อือฮึ Stock ก็คือที่มีอยู่เดิมในเซ็ต
stock ที่มีอยู่เดิมอยู่นะฮะแล้วก็ flow คืออัตราการผลิตต่อปีแล้วกันอัตราการผลิตต่อปีเงินที่มี
อัตราการผลิตก็คือ flow โอเค ครับ
stock to flow ที่สูงก็คือมีอัตราการผลิตต่ำกว่าปริมาณเงินที่มีอยู่เดิมในเศรษฐกิจมากๆนะฮะมักจะเป็นเงินที่ได้รับเลือก
อืม
เราก็ชนะการแข่งขันเงินในทุกทุกยุคทุกสมัย ผมขอย้อนนิดนึงก่อนดีกว่าก่อนจะไปถึงตรงนั้นเนี่ยก่อนที่มันจะมาถึงการแข่งขันตรงนี้ได้เนี่ยคุณสมบัติของสิ่งที่จะนำมาใช้เป็นเงินได้เนี่ยนะฮะข้อที่หนึ่งเลยก็ต้องคงทน
อา
เพราะเรากำลังพูดถึงการเก็บรักษามูลค่าไปสู่อนาคตเราไม่สามารถ
อืม คงทนหมายถึง physically คงทน
physically จริงๆ physically ในเชิงของกายภาพแล้วก็ในเชิงของมูลค่า
อาโอเค
แต่มูลค่าเนี่ยมันจะตอบได้ด้วย the stock to flow ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปต่อไปแต่
ครับ
physically ก่อนเลย เราไม่สามารถใช้ Apple เป็นเงินได้เก็บแป๊บเดียวก็เหี่ยว
อา กินได้
เอามากินได้แต่ว่าถ้าจะเก็บไปเพื่อสมมุติว่าคุณต้องการจะซื้อบ้านสักหลังหนึ่งทำงานแลก
เออ อา
Apple กว่าจะแลก Apple ได้พอที่จะซื้อบ้านนะ Apple กลายเป็นปุ๋ยไปหมดละ
อา อาครับใช่
ใช่ไหมมันไม่สามารถที่จะส่งมูลค่าไปในอนาคตได้
มันไม่คงทน
แต่ว่าอย่างเปลือกหอยเงี้ยมันคงทน
อ๋อ
นะฮะเปลือกหอยมันอยู่ได้เกินชั่วชีวิตอายุคน
โอเค
เป็นร้อยปีมันอยู่ได้
ครับ
200 300อาจจะไม่ได้ทนมากแต่ว่ามันอยู่ได้
ครับ
นะฮะก้อนหินเงี้ยอย่างชาวหินชาวเกาะยับที่ใช้หินรายเงี้ยนะครับหินจะเจาะเป็นวงกลมๆเงี้ยก็คงทน
อืม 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 อืม
ใช่ไหมแม้กระทั่งข้าวสารก็ยังคงทนกว่าสินค้าอย่างอื่นที่เปรียบเทียบกันได้
อืมอือๆๆๆ
นะฮะมันไม่ได้แบบว่าเสียโดยง่ายแต่โอเคมันจะมีแบบว่ามันเน่ามันบูดมันราขึ้นได้ก็
อืม
ถ้ามันต้องมาเจอกันมันก็จะแพ้เปลือกหอย
อ๋อครับ
อย่างนี้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องคงทนสองคือ มันต้องเป็นที่รู้จักนะเราจะมานั่งอุปโลกอะไรขึ้นมาเป็นเงินโดยที่ไม่มีใครรู้จักไม่ได้
อา
นะฮะมันต้องแพร่หลายเป็นที่รู้จักเป็นที่ยอมรับหลายครั้งเลยในยุคแรกเนี่ยสินค้าที่เป็นเงินมักจะเกิดจากสินค้าที่มีประโยชน์อย่างอื่นเช่นข้าว
โอเค ครับ
ใครๆก็กินข้าวได้เพราะฉะนั้นข้าวสารเลยถูกใช้เป็นเงินในหลายพื้นที่
อืม อืม
เกลือนะฮะร่างกายมนุษย์ต้องการเกลือจำนวนมหาศาลและเกลือเป็นของแพงมากผลิตได้ยากในสมัยก่อนเกลือถูกใช้เป็นเงินตลอดทั่วทั้งยุโรปอยู่เป็นพันปี
อืม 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 อืม
นะฮะวัวกว่าจะเลี้ยงได้ตัวหนึ่งมันยากอะไรเงี้ยเราก็ทุกคนกินเนื้อวัวเพราะฉะนั้นเนี่ยวัวก็ได้รับการยอมรับเป็นเงินทางยุโรปอยู่เป็นเวลานาน
อืม อืม
เราจะเห็นว่าการยอมรับก็สำคัญ เพราะว่าเราจะเอาไอ้นี้ไปแลกสินค้าของคนอื่นอ่ะเขาต้องอยากได้ไอ้นี่ด้วย
อืม อืมเขาต้องอยากได้อา
นะฮะเพราะฉะนั้นมันต้องเป็นสินค้ากลางที่ทุกคนอยากได้
อา
มีหน่วย ที่เป็นแบบหน่วยเท่าๆกัน
ครับ ครับ
ถ้าหน่วยไม่เท่ากันคำนวณราคาจ่ายเงินเลยมันไม่ได้เนาะ
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นแบบลูกปัดหอยเลยแต่แล้วเขาจะทำขนาดเท่าๆกันได้
อืม
อันนี้คุณสมบัติพื้นฐาน แต่เสร็จแล้วมันจะมาวัดกันที่ stock to flow
อืม
stock to flow เนี่ยเราจะพูดถึงอัตราการผลิตต่อปริมาณที่มีอยู่ใช่ไหม นะครับคราวนี้เนี่ยไอ้อัตราการผลิตเนี่ย มันขึ้นลงได้ มันจะมีอีกตัวแปรหนึ่งที่ซ่อนอยู่ใน stock to flow คือเขาเรียกว่า
อืม
price elasticity ก็คือความยืดหยุ่นของราคา
อือฮึ
นะฮะหรือความยืดหยุ่นของอัตราการผลิต สินค้าถ้ามีความต้องการเยอะๆ คนต้องการมันเยอะมาก มีของน้อย สิ่งที่เกิดขึ้นคือราคาขึ้น
อืม ครับ
ถ้าสินค้าราคาขึ้น การผลิตสินค้านี้มีต้นทุนที่ต่ำและทำได้ง่าย คนก็จะแห่ไปผลิตสินค้านี้จนมีปริมาณมากขึ้น
อืม ครับ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เงินจะมี stock to flow ที่สูงได้เนี่ยจำเป็นต้องมีความสามารถในการทน ต่อเขาเรียกความเย้ายวนในการผลิตเมื่อราคาเพิ่มขึ้นได้
ก็คือสมมุติว่าถ้าราคาของเหล็กเพิ่มขึ้นถ้าผมสามารถผลิตเหล็กได้เยอะขึ้นมันก็จะมีคนในราคาที่ถูกกว่าอา
ในราคาที่ถูกกว่าราคาที่มันเพิ่มขึ้น คนก็จะแห่ไปผลิตเหล็กกันเหล็กก็จะล้นตลาดราคาก็จะถล่มลงมาถูกไหม
อาราคามันก็จะพัง โอเค
ซึ่งพอราคาถล่มลงมาถามว่าแล้วมันก็บอกคุณจะใช้เป็นเงินนี่มันหนักหัวอะไรในเมื่อเงินมันไม่มีราคา
อืม
มันมีราคา
อืม
เพราะว่าราคาที่ถล่มลงมานั้นเนี่ยหมายความว่าความสามารถในการเก็บรักษามูลค่าข้ามผ่านกาลเวลา
อืม
เมื่อกี้ที่เราบอกว่า durability เนี่ยความคงทนเนี่ยมี physical กับแง่ของมูลค่า
อืม
ความสามารถในการรักษาความคงทนข้ามผ่านเวลาจะหายไปละ นะครับ เรายกตัวอย่างทองคำ ทองคำเนี่ยเป็นตัวอย่างคลาสสิกเลย เพราะว่าสังคมมนุษย์มาจนถึงช่วงศตวรรษที่ 18-19 เนี่ยนะฮะไม่ว่าจะที่ไหนก็ตามในโลก
อืม
ถ้าพัฒนามากพอ
อืม
คำตอบที่สังคมมนุษย์จะเจอคือทองคำ คือเราจะไปใช้หอยใช้นู่นใช้นี่ใช้อะไรก็แล้วแต่แหละ แต่ในที่สุดเราจะมาลงเอยที่ทองคำกันเสมอ
อืม อืม
ขณะที่ว่าคนในศตวรรษที่ 19 ศตวรรษที่ 18 สามารถเดินทางรอบโลกได้ด้วยทองคำ
อ๋อ
คือไปเจอเผ่าที่ไม่เคยรู้จักไม่เคยเจอมาก่อนทองคำก็เป็นสิ่งมีค่าที่สามารถใช้
การแลกทองคำยังเป็นสิ่งมีค่าทุกคนยอมรับ
เทรดของกันได้แล้วจริงๆ ใช่แล้วมีราคาเท่ากันด้วย อาหารมื้อหนึ่งมีราคาเท่ากันในแต่ละชนเผ่าต่างๆทั่วโลกที่ไม่ได้รู้จักกันในหน่วยทองคำ
จริงเหรอครับ โอ
อันนี้เป็น
้
finding ผมจำไม่ได้นักเดินทางชื่ออะไรที่เขาทำไว้ที่เขาเดินทางด้วยบอลลูนรอบโลก
อา
นะฮะก็มีคนทำหนังด้วย
เออ เออ
ก็น่าสนใจทำไมต้องทองคำ ทองคำเนี่ย ก่อนที่จะมาเป็นเงินมนุษย์รู้จักมันมานานละ
เออ
นะฮะเราใช้มันมาไม่ว่าจะเป็นเครื่องประดับใช้ในการทำยาใช้อะไรต่ออะไรหลายอย่าง เป็นโลหะที่เตะตา เพราะเป็นโลหะพิเศษชนิดหนึ่ง
ครับ
เป็นโลหะที่เราเรียกว่า noble metal noble metal คือไม่เป็นสนิม
อืม
นะฮะ react กับมีปฏิกิริยากับสารเคมีได้น้อยมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราเจอทองคำในธรรมชาติในวันที่เรายังไม่ได้ขุดทองคำกัน
อืม
เรานึกถึงส่วนใหญ่ที่เราเจอกันก็ตามแบบ river bed ใช่ไหมตามเขาเรียกว่าอะไร
อืม
แม่น้ำลำธาร
ครับ
นะฮะ ทองคำด้วยความที่มันไม่เป็นสนิมอ่ะมันจะมีความแวววาว
อืม อืม
พอพระอาทิตย์ขึ้นปุ๊บความแวววาวมันก็สะท้อนกับแสงนะก็จะดูเหมือนว่าแบบแม่น้ำลุกเป็นไฟทองคำก็ถูก
อืม อื
associate กับไฟมาโดยตลอด
มอืมอืมๆ
เป็นของสวยงามมนุษย์ชอบกัน ทุกคนรู้จักแล้วทุกคนรู้ด้วยว่าพอเราไปขุดมาแล้วที่เห็นง่ายๆหมดแล้วต้องไปขุดต้องทำเหมืองเนี่ย
อืม
การจะเอาทองคำมาเอาแร่ทองมาหลอมเป็นทองคำใช้แรงใช้แรงงานใช้ฝีมือ
อืม
นะฮะเป็นสิ่งที่ทุกคนรู้โดยทั่วกันว่ามีค่าผลิตยากเป็นที่ต้องการ
อืมอืม
พอเรานำมันมาพอทุกคนเห็นเหมือนกันนะว่ามันมีค่าผลิตยากและเป็นที่ต้องการใช่ไหม
อืม
มันก็ถูกใช้เป็นเนี่ยเครื่องมือในการแลกเปลี่ยนทางอ้อมได้
อืมอืมอืม
นะฮะแต่ความพิเศษของมันคือเมื่อมันถูกใช้เป็นเครื่องมือในการแลกเปลี่ยนทางอ้อม สิ่งที่เป็นกับดักของเงินทุกชนิดเลยคือเมื่อสินค้าตัวนี้ถูกหยิบมาใช้เป็นเงินทองคำอาจจะมีความต้องการอยู่เดิมฮะเป็น
อืม
utility value ของมันก็คือว่าเอาไว้ใช้เป็นเครื่องประดับบ้างเอาไว้ใช้ทำยาบ้างมีความต้องการอยู่เดิมไม่เถียง แต่เมื่อมีความต้องการนำทองคำมาใช้เป็นตัวแลกเปลี่ยนสินค้าอื่นๆเนี่ย
อืม
ในเชิงเศรษฐศาสตร์ถ้าเรามองเนี่ยมันจะทำให้ demand ของทองคำเท่ากับ aggregate demand ของทั้งระบบเศรษฐกิจถูกไหมเพราะทองคำนำไปแลกเป็นสินค้าและบริการทุกอย่างในระบบเศรษฐกิจได้
อืม อืม
แปลว่า demand ของทองคำเท่ากับ demand ของสินค้าและบริการทุกอย่างในระบบเศรษฐกิจรวมกัน
อืม
demand supply ฮะลองคิดง่ายๆ
ครับ
ถ้า demand พุ่งขนาดนั้นแล้ว
อา
เกิดอะไรขึ้นราคาก็ต้องพุ่งมูลค่าก็ต้องเพิ่มนี่คือส่วนที่เราเรียกว่า
เพิ่ม ครับ
มูลค่าเชิง monetary หรือมูลค่าในการเป็นเงิน
อา
มันสูงกว่า utility มหาศาลเลยซึ่งทุกอย่างพอมูลค่าเพิ่มแบบนี้ คนก็จะอยากผลิตมันเพราะมันแพงขึ้นกระทันหัน
เออ เออ
แต่กลายเป็นว่าทองคำอ่ะ ถึงแม้ว่าราคาจะพุ่งขนาดไหนก็ตามเราไม่สามารถเร่งอัตราการผลิตได้
เออ อา
ด้วย2เหตุผล นะฮะหนึ่งคือการผลิตมันความเสี่ยงสูงต้นทุนสูง2คือปริมาณทองคำที่อยู่ในตลาดอยู่เดิมก่อนที่เราจะนำมันมาใช้เป็นเงินมีเยอะ
อืม อืม อืม
มีเยอะและด้วยความที่ทองคำไม่เป็นสนิมไม่เสื่อมหายไปไหน
อืม
ทองคำทั้งหมดที่มนุษย์ผลิตได้มาตลอดหลายพันปีหลายหมื่นปียังอยู่ในมือมนุษย์ถึงทุกวันนี้
อืม อืม
ถูกไหมเพราะฉะนั้นสต็อกมันสูงมาก
อืม
และ flow มันเพิ่มไม่ได้
Flow มันต่ำ
flow มันจะอยู่ที่ประมาณ 1-2% เสมอ
1-2% ต่อปีเหรอครับ
ใช่ครับผม
อ๋อโอเค
นะฮะซึ่งเราจะเห็นว่า gold rush กันสุดๆเลย flow อาจจะเพิ่มจาก 2% ไปเป็น 3%
อ๋อโอเคๆๆ
นั่นทำให้ stability ของทองคำในการรักษามูลค่าสูงกว่า เงินประเภทอื่น
อา
เมื่อเงินต้องมาแข่งขันกันปุ๊บทองคำเลยชนะ
อา อ๋อ
เพราะว่าอย่างอื่นพอราคาเปลี่ยนแปลงมันสามารถเร่งอัตราการผลิตได้มากกว่า
อา
ทำไมถึงชนะเพราะว่าคนที่เลือกเก็บออมด้วยทองคำเมื่อเวลาผ่านไป10ปี20ปีเขาจะพบว่าเงินออมเขายังอยู่
อา
แต่คนที่เลือกเก็บออมด้วยเงินอย่างอื่นที่ผลิตได้ง่ายกว่าผ่านไป10ปี20ปีเขาจะพบว่าเงินออมเขาหายไป
พอมันผลิตได้ง่ายมันก็ทำให้ราคาร่วง
ใช่เงินที่เขาเคยคิดว่าเขารวยเขาซื้อได้น้อยลงแล้วในสังคมอ่ะเมื่อคนคนหนึ่งอยู่ไปนานๆขึ้นแล้วรวยขึ้นเรื่อยๆเขาก็จะมีอิทธิพลมีอำนาจมากขึ้น
เออ อา
คนคนหนึ่งอยู่ไปนานๆจนลงเรื่อยๆเขาก็จะค่อยๆเฟดหายไปมันก็ทำให้เกิดการชนะ
อา อา อ๋อ
แพ้ ของ medium of exchange แล้วก็เรียกว่าโครงสร้างสังคมด้วย
ตอนนี้ Rise of Intelligence ได้เปิดตัว AI application อันแรกของเราออกมาเรียบร้อยแล้วครับ ชื่อว่า Nexus AI Nexus AI เป็น AI Note Taking App ที่จะมาช่วยให้ทำให้การประชุมของคุณมีประสิทธิภาพสูงขึ้น มีใครเคยเป็นไหมครับ ประชุมอยู่จดโน้ตไม่ทัน เก็บรายละเอียดไม่ได้ทำ summary ไม่ตรงเวลา ผ่านไป 3 อาทิตย์ เราลืมไปแล้วว่าไอ้ครั้งที่แล้วที่เราคุยกันเนี่ยเราคุยกันไปเรื่องอะไร การมี AI Note Taking App ที่ถูก train มาในภาษาไทย จะทำให้การประชุมคุณมีประสิทธิภาพที่สูงขึ้น โดยมันจะเข้าไปอัดเสียงในระหว่างประชุม เพื่อ turn ออกมาเป็น summary และ suggest ว่า action ที่คุณจะต้องทำต่อมีอะไรบ้าง ถ้าคุณลืมว่า 3 อาทิตย์ที่แล้วเราคุยอะไรกันไปบ้าง คุณสามารถแชทถาม AI ได้เลยว่าการประชุมครั้งที่แล้วเนี่ยการตัดสินใจที่เกิดขึ้นมีอะไรบ้าง ข้อสรุปคืออะไรทำให้การประชุมคุณง่ายขึ้น seamless ขึ้น ถ้าใครฟังแล้วรู้สึกว่าเราอยากจะเพิ่มประสิทธิภาพของการประชุมในบริษัทเรา วันนี้เราเปิด wait list ให้ทุกคนสามารถเข้าไปสมัครได้ สามารถเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติม และสมัครเข้าไปอยู่ใน wait list ได้ ใครสมัครก่อนก็จะได้ unlock wait list ก่อน แล้วอาจจะได้ใช้แอปพลิเคชันก่อนนะครับ